นี่คือร้านเสริมสวยแห่งหนึ่งในเมืองที่เพิ่งมาเปิดใหม่ได้ไม่นาน คุณพ่อของฉันชอบมาตัดผมที่ร้านนี้อยู่เป็นประจำ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณอานนท์ที่มาใช้บริการร้านของฉันอยู่บ่อยๆ
ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณม่านวิกาบริการดี ตัดผมออกมาก็สวยมากเลยครับ
จริงๆ ฉันไม่ค่อยอยากจะไปที่ร้านนี้สักเท่าไหร่เลย เพราะว่าเวลาไป คุณม่านวิกาเจ้าของร้านชอบยืนมองฉันแปลกๆ หรือว่าเขาจะไม่ค่อยชอบฉันกันนะ แล้วทำไมกันล่ะ ตอนนั้นด้วยความที่ฉันเป็นเด็ก ฉันจึงไม่ค่อยเข้าใจอะไรเท่าไหร่นัก และทุกอย่างก็เป็นไปตามที่ฉันเดาเอาไว้ คุณม่านวิกาเข้ามาเป็นแม่เลี้ยงคนใหม่ของฉันในที่สุด
อ้าวต้นข้าวมากินข้าวกันสิลูก
หลายๆ ครั้งที่ฉันเห็นความลำเอียงของคุณม่านวิกา เธอเตรียมข้าวบนโต๊ะไว้ให้ทุกคน ยกเว้นฉันที่ต้องไปตักเอาเอง เวลาทานข้าวเสร็จ เธอก็จะล้างจานให้ทุกคน ก็เป็นฉันคนเดียวที่ต้องล้างเองอีกนั่นแหละ เพราะเธอก็จะเหลือจานใบนั้นเอาไว้ทุกที แต่ฉันก็ยอมทำนะ ก็ไม่ได้คิดอะไรเท่าไหร่ ส่วนทางด้านคุณพ่อที่เป็นผู้ชาย ก็เลยไม่ได้สังเกตเรื่องเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้ละมั้ง แต่คุณพ่อก็ทำให้ฉันน้อยใจอยู่อย่างหนึ่ง คือท่านเห่อน้องใหม่ของฉันมาก ก็แง่ล่ะ เบลน่ะ น่ารักเหมือนตุ๊กตานี่นา วันหยุดคุณพ่อออกไปทำงาน ก็จะฝากฉันให้คุณม่านวิกาพาไปเลี้ยงที่ร้านเสริมสวยด้วย ซึ่งก็เข้าอีรอบเดิม คุณม่านวิกาทำผมทำเผ้า แต่งเนื้อแต่งตัวให้แต่เบลลูกสาวของตัวเอง
อุ้ยหนูต้นข้าวน่ะผมอยากโศกทำไปก็ไม่สวยหรอกจ้าแบบนี้น่ะดีแล้ว
นี่เป็นคำพูดของเธอ เวลาที่ฉันรบเร้าว่าอยากจะให้ทำผมบ้าง
ดูสิจ้ะลูกเบลไอ้นั่นก็น่ากินไอ้นี่ก็น่ากินไปหมดเลยอยากกินอะไรบอกแม่นะจ๊ะ
เวลาไปไหนมาไหนก็เป็นแบบนี้ทุกที ฉันเหมือนไม่มีตัวตนในสายตาของเขา เหมือนเป็นส่วนเกินในครอบครัวของเขา ฉันเคยแอบสงสัยเหมือนกันว่าคุณม่านวิกา เธอจะรู้ไหมนะ ว่าเธอได้สร้างบาดแผลที่ไม่มีวันหายไว้ในใจเด็กคนหนึ่ง
แต่ในวันนี้ฉันได้โตขึ้นแล้วฉันได้เข้าเรียนมหาวิทยาลัยและมาอยู่หอพักกับรูมเมทของฉัน
เรื่องที่เธอเล่ามาน่ะต้นข้าว มันเป็นพล็อตดราม่าดีๆนี่เอง
นั่นสินะมิ้นฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันล่ะชีวิตคนเราอ่ะก็ต้องผ่านร้อนผ่านหนาวไม่อย่างนั้นคงจะแข็งแกร่งขึ้นมาไม่ได้หรอก
เยี่ยม แต่ฉันชื่นชมมากเลยนะ เธอเก่งมากๆเลย ที่อดทนมาได้น่ะ
ขอบใจนะจ๊ะเพื่อนรักของฉัน มาจ้าคุณศักดาตาจอมทัพยายดาหวันเรามาถ่ายรูปครอบครัวเรากันนะ คนที่กำลังยืนถ่ายรูปนั้นคือคุณเรวดี จะว่าเขาเป็นแม่เลี้ยงฉันก็ไม่เชิง เรื่องมันมีอยู่ว่า หลังจากที่คุณพ่อที่แท้จริงของฉันเสีย คุณแม่ก็ได้มีสามีใหม่คือคุณศักดา แต่พอคุณแม่ฉันเสียตามคุณพ่อไป คุณศักดาก็มีภรรยาใหม่ คือคุณเรวดี ฉันก็เลยกลายเป็นเด็กที่มีทั้งพ่อเลี้ยงแล้วก็แม่เลี้ยง คุณน้าเรวดีครับ ผมว่าให้น้องคิตตี้มาถ่ายด้วยกันเถอะครับ อุ๊ยตาจอมทัพเรื่องอะไรจ๊ะ เขาไม่ใช่คนในครอบครัวเรา
อ่ะว่ายังไงไอ้ลูกชาย วันนี้จะนั่งรถไปกับพวกเราหรือเปล่า
ขอบคุณครับคุณพ่อ แต่ว่าผมเอามอเตอร์ไซค์ไปดีกว่าครับ นี่คือพี่จอมทัพเป็นลูกติดของคุณศักดา ไปจ้ะน้องคิตตี้ เดี๋ยวพี่พาไปส่งที่มหาวิทยาลัยนะ พี่จอมทัพเป็นคนใจดี ก็เลยมักหาวิธีช่วยเหลือฉันแบบนี้เสมอ แน่ล่ะ สร้างความไม่พอใจให้กับดาหวัน ลูกติดของคุณเรวดี ขอบคุณพี่จอมทัพมากนะคะ พี่ต้องลำบากแบบนี้ทุกวันเลย พูดอะไรอย่างนั้นจ๊ะ พี่เต็มใจช่วยอยู่แล้ว น้องคิตตี้น่ะ เป็นลูกสาวเจ้าของบ้านนะ ที่ทุกวันนี้ฉันยังอยู่ที่บ้านหลังนั้นได้ ก็เพราะพี่จอมทัพนี่แหละ
นี่นางคิตตี้ แกจะทำอะไรน่ะ
ดาหวันจ๊ะ พอดีว่าคิตตี้หิว แล้วก็ยังไม่ได้กินอะไรช่วงเย็นเลย เลยอยากจะขอข้าวไปเวฟสักกล่องนึงจ้ะ
ไม่ให้ นี่คุณแม่ฉันซื้อมา เอาคืนมานี่นะ
ดาหวันจ๊ะ แต่คิตตี้แสบท้องมากเลย แล้วก็ลืมซื้อข้าวติดมานะ
เอ๊ะ ก็ฉันบอกแล้วไงว่าไม่ให้ นางคิตตี้ แกกล้าผลักฉันล้มลงมาเหรอ คุณแม่คะ คุณแม่มาดูนางคิตตี้สิคะ
เอะอะอะไรกันเนี่ย อ้าว ทำไมยายดาหวันถึงได้ฟกช้ำดำเขียวแบบนั้น หล่อนทำอะไรคิตตี้ คือว่าหนูอยากขอข้าวแค่กล่องเดียวเอง อีกอย่างที่นี่ก็บ้านหนู หน่อยนางคิตตี้ เดี๋ยวนี้เนี่ยแกล้ำเลิกบุญคุณงั้นเหรอ คุณน้าหยุดนะคะ
อ้าวมืดค่ำแล้วเอะอะอะไรกันอีกเนี่ย
น้องคิตตี้เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
คือพี่จอมทัพคะ ดาหวันนะคุยกับคิตตี้เขาดีๆค่ะ อยู่ๆเขาก็มาผลักดาหวัน คุณแม่เลยต้องจัดการ
พอดีเด็กๆนะเขาแย่งข้าวกล่องกันนะคะไม่มีอะไรหรอก
อ้าวหนูคิตตี้ ที่หลังอยากกินข้าวเนี่ยบอกป๊าสิ เดี๋ยวป๊าเนี่ยพาไปนั่งกินหรูๆข้างนอกเลย
นั่นคืออุปสรรคอีกอย่างในบ้านหลังนั้นค่ะ ฉันต้องคอยหลบเลี่ยงคุณศักดาที่คอยมาเจ้าชู้ไก่แจ้กับฉันอยู่เรื่อย
อาจารย์ให้เวลา1 สัปดาห์ ทุกคนทำโมเดลบ้านมาส่งกันนะครับ
โมเดลบ้านงั้นเหรอ ทำออกมาแบบไหนดี เดี๋ยวฉันต้องไปออกแบบแปลนบ้านซะแล้วสิ
เสร็จสักทีดีจังเลยที่ฉันทำเสร็จออกมาได้ไวขนาดนี้ ออกมาน่าจะพอใช้ได้อยู่นะ อุตส่าห์อดนอนทำทั้งคืนเลย พรุ่งนี้จะได้เอาไป present ส่งอาจารย์สักที
<laughs> นางคิตตี้ คอยดูนะ เดี๋ยวฉันจะจ้างให้คนทำออกมาภายในคืนนี้ ให้เหมือนแกเป๊ะเลย เดี๋ยวเช้า ฉันจะรีบไปส่งอาจารย์ตัดหน้าก่อนแก
อุ๊ยดูสิ เหมือนกันเป๊ะเลยน่ะ แล้วสรุปใครลอกใครกันเนี่ย นี่พวกเธอก็อยู่บ้านเดียวกันน่ะ ทำตามกันหรือเปล่าก็ยอมรับออกมา
นี่เพื่อนๆก็เห็นใช่ไหมจ๊ะ ว่าดาวหวันมามหาวิทยาลัยแต่เช้า แล้วก็เอาโมเดลบ้านมาส่งก่อนคิตตี้ซะอีก แล้วแบบเนี้ยใครลอกใครล่ะ
แต่โมเดลบ้านหลังนี้ฉันอดนอนทำเองทั้งคืน เธอก็รู้นี่ดาวหวัน
อ้าวนักศึกษาครับไม่ต้องเถียงกันถ้าตกลงกันไม่ได้อาจารย์จะปัดออกก่อนไปทำกันมาใหม่แล้วกัน
น้องคิตตี้น่ะเขาทำของเขาเองจริงๆครับ แล้วก็ไม่ได้ลอกใคร พอดีว่าพี่ลุกขึ้นมาไปห้องน้ำแล้วก็เห็นเขาน่ะนั่งทำอยู่จนเกือบเช้าเลย
นี่ทำไมพี่จอมทัพมาฉีกหน้าดาวหวันแบบนี้ล่ะคะ
เพราะพี่เห็นดาหวันเป็นน้องไงจ๊ะ พี่รักเรา พี่ถึงได้เตือนเรา ดาหวันจ๊ะ จริงๆแล้วดาหวันเองก็เป็นคนเก่ง ดาหวันไม่ควรทำแบบนี้ ผลงานที่เราไปเอาของคนอื่นเขามา ไม่ว่าจะเพื่อความสนุกหรือว่าความสะใจ มันไม่ได้น่าภูมิใจเลยนะ ฉันน่ะเคยน้อยใจในโชคชะตาของตัวเองอยู่เสมอ แต่พอนึกถึงเรื่องของพี่จอมทัพแล้ว ก็รู้สึกว่าพระเจ้ายังเมตตาที่ยังส่งพี่เขามาคอยเคียงข้างฉัน และตอนนี้ก็เป็นช่วงสอบ ฉันทำคะแนนได้ดีทีเดียว ผิดกับดาวหวันที่ไม่ค่อยทบทวนบทเรียนเท่าไหร่ในเวลานี้ อะไรนะ นี่คะแนนสอบของลูกเหรอดาวหวัน ทำไมคะแนนแย่ลงแบบนี้ล่ะ
ก็หนูมัวแต่คิดไงคะ ว่าจะแกล้งนางคิตตี้ยังไงดี
โอ้ยเรื่องนั้นน่ะเอาไว้ก่อนลูก มันทำคะแนนได้ดีกว่าลูกแบบนี้ ป่านนี้มันนั่งสมน้ำหน้าลูกแล้ว
เฮ้ยเมาไม่ขับแล้วพี่จะกลับบ้านยังไง อ้าวเฮ้ยหนูคิตตี้คนสวยทำไมมันนอนอยู่ตรงนี้ล่ะจ๊ะ
คุณศักดา พอดีว่าคิตตี้เผลอหลับค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นข้างบนแล้ว
อ้าวอย่าเพิ่งไปสิอยู่กับป๊าก่อน
ปล่อยนะคะคุณศักดา คิตตี้ต้องรีบไปนอน
เว้ยกอดนิดกอดหน่อยไม่ได้
ว้ายบัตรสีบัตรเถลิงตายแล้วค่ะคุณแม่
นี่นางคิตตี้ แกคิดจะมาอ่อยสามีฉันเหรอ คุณเรวดี ทำไมมาขึ้นเสียงเรียกชื่อฉันทำไม หน่อย เห็นติ๋มติ๋มแบบเนี้ย ดื้อเงียบหงิมหงิมสนิมใน แต่หนูไม่ได้ทำแบบที่คุณกล่าวหา กล่าวหาเหรอ ไม่ได้ทำเหรอ นี่แน่ คุณเรวดีพอแล้วคิตตี้เจ็บ
เว้ยอะไรวะ
เดี๋ยวคุณก็จะเป็นรายต่อไปคุณศักดา คุณน้าเรวดีหยุดเถอะครับ ผมขอร้อง คุณน้าเรวดีได้โปรดเถอะครับ น้องคิตตี้แกยังเด็กแกไม่รู้เรื่องหรอก เด็กเด็กที่ไหนพ่อจอมทัพมัน18 19แล้ว นั่นแหละครับ ผมไม่เชื่อว่าน้องคิตตี้จะทำอะไรแบบนั้น หยุดเถอะครับ ไม่ วันนี้มันกับฉันต้องตายกันไปข้างหนึ่ง นับจากคืนนั้นเป็นต้นมา ฉันก็ต้องระเห็จออกมาจากบ้านหลังนั้น ด้วยความช่วยเหลือจากพี่จอมทัพ ขอบคุณนะคะพี่จอมทัพที่ช่วยหนู ทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายด้วย พูดอะไรอย่างนั้น บ้านหลังนั้นเป็นของน้องคิตตี้โดยชอบธรรม ไม่ใช่ของพวกพี่เลย เงินที่พี่ออกค่าหอพักให้น้องคิตตี้ มันเทียบไม่ได้เลยจ้ะกับมูลค่าของบ้านหลังนั้น แต่ว่าให้พี่ได้ดูแลชดเชยส่วนนั้นเถอะจ้ะ พี่รู้สึกละอายแก่ใจ รับไว้เถอะนะ ในความมืดมิด อย่างน้อยพี่จอมทัพก็คือแสงสว่างสำหรับฉัน หลังจากที่ฉันออกจากบ้านหลังนั้นได้ไม่นาน คุณศักดาก็โชคร้ายไปเมา แล้วเจออุบัติเหตุจนเสียชีวิต แน่นอนว่าคุณเรวดีก็ไปมีสามีใหม่ เธอและดาหวันก็ได้ออกจากบ้านของฉันไป และคุณเรวดีที่กำลังหลงสามีคนใหม่ ก็ไม่ค่อยมีเวลาใส่ใจลูกสาวตัวเองนัก ทางด้านดาหวันก็เริ่มติดการเที่ยวกลางคืน ไม่สนใจเรื่องการเรียนทำให้เธอเรียนไม่จบ ในปัจจุบันทั้งฉันแล้วก็พี่จอมทัพเรียนจบแล้วและได้งานทำที่กรมสรรพากร และแน่นอนค่ะว่าพวกเราทั้งสองคนต่างก็ผูกพันกันมานาน น้องคิตตี้เมื่อไหร่จะยอมกลับไปอยู่ที่บ้านเดิมล่ะ พี่อยู่คนเดียวน่ะ พี่ว่าบ้านมันหลังใหญ่พิลึก เรื่องนั้นคิตตี้แค่กลัวว่าคนเขาจะคอรหาเอาได้นะคะ อ๋อ พี่ก็นึกว่าเรื่องอะไร มาไปกินข้าวกันจ้ะ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กัน จะคุยเรื่องอะไรเหรอคะพี่จอมทัพ <laughs> ดูท่าทางจะใจร้อนนะเรา งั้นพี่บอกตรงนี้เลยก็แล้วกัน พี่อยากจะขอน้องคิตตี้แต่งงานจ้ะ พี่จอมทัพ อะ ห้ามปฏิเสธนะ เรารู้จักกันมาก็หลายปีแล้วนี่ และแล้วในวันนี้ความฝันของฉันที่หายไปมานานก็กลับมาเป็นจริงอีกครั้ง บ้านหลังนี้ได้กลายเป็นบ้านที่อบอุ่นเหมือนเดิม
ไม่นะ ช่วยด้วยค่ะ ใครก็ได้ ช่วยดิฉันด้วย
ช่วยไม่ได้นะนางพิมพา ฉันเข้าใจว่าสามีฉันมันเจ้าชู้ แต่ในเมื่อเธอไม่ยอมเอาเด็กคนนี้ออก ฉันก็ต้องทำแบบนี้แหละ
และลูก ช่วยด้วย
เฮ้ย มีคนโดนรถเฉียว
เป็นปาฏิหาริย์มากเลยค่ะคุณหมอที่เคสนี้ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูก
นั่นน่ะสิคุณพยาบาล เด็กคนนี้มีบุญจริง ๆ ที่รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์จริงสิ แล้วญาติพี่น้องของเธอล่ะ ได้ติดต่อหรือยัง
เธอไม่ยอมเลยค่ะคุณหมอ ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรเกี่ยวข้องกับที่เธอเจออุบัติเหตุหรือเปล่า
ลูกจ๋าขอบคุณที่ยังอยู่กับแม่นะ ต่อไปนี้แม่จะไม่ให้ใครมาทำร้ายลูกได้อย่างเด็ดขาด ชีวิตนี้แม่คงไม่เหลือใครแล้ว นอกจากลูกอยู่กับแม่นะลูกนะ
คุณการวดี บอกผม คุณทำอะไรกับพิมพา นี่มันเดือนกว่าแล้วที่เขาหายตัวไป
คุณสัญชัย ฉันให้คุณมีบ้านเล็กบ้านน้อยได้ก็จริง แต่ฉันเคยบอกคุณแล้วใช่ไหม ว่าห้ามมีลูกกับใคร นอกจากฉัน
การวดี นี่หรือว่าคุณ
ใช่ ใครจะปล่อยให้มันเกิดมาเป็นหอกข้างแคร่ลูกฉัน มันหายไปทั้งแม่ทั้งลูกก็ดีแล้ว
คุณมันใจร้าย การวดี
คุณมันทั้งเจ้าชู้ แล้วก็เลวพอกันนั่นแหละคุณสัญชัย
มาแล้วเหรอข้าวหอมลูกสาวแม่ เป็นไงจ๊ะ ชอบบ้านใหม่หรือเปล่า
สวยมากเลยค่ะคุณแม่ คุณแม่ของหนูเนี่ยเก่งที่สุดเลยค่ะ
ถ้าลูกชอบ แม่ก็ดีใจแล้ว
ถึงแม้วันนี้เราสองแม่ลูกจะยังมีไม่เท่าพวกอมรเทวา แต่หนูเชื่อว่าสักวันหนึ่งเราต้องมีได้เทียบเท่าเขาค่ะ
อะไรนะข้าวหอม นี่ลูกเจอคนพวกนั้นเหรอลูก
ก็ใช่นะสิคะแม่ ลูกสาวของพวกเขาอ๋อไม่ใช่สิ พี่สาวของหนูน่ะ เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกับหนูค่ะ ใหญ่ข้าวหอมจะรีบวิ่งไปไหนเนี่ย ช่างฉันเถอะน่า อุ๊ย แย่จริง ขอโทษนะจ๊ะเปียโน พอดีว่าฉันรีบไปห้องน้ำน่ะ
จ้ะ ไม่เป็นไร
เปียโน ปิยพัฒน์อมรเทวา ถึงเวลาแก้แค้นแล้วล่ะ อะไรนะเปียโน เทอมนี้ผลการเรียนของลูกสู้เพื่อนในห้องไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
คือคุณแม่คะเพื่อนคนนี้เขาเพิ่งย้ายมาเมื่อเทอมก่อน ความจริงเขาเป็นรุ่นน้องนะคะ แต่ว่าเรียนเก่งมากจนได้พาสชั้น
อะไรกัน เป็นรุ่นน้องอีกต่างหาก แล้วเราเรียนสู้เขาไม่ได้เนี่ยนะ เปียโน เราคืออมรเทวา เราต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้น อย่าให้เสียชื่อสิ
คุณแม่คะที่ผ่านมาหนูก็เป็นที่หนึ่งของห้องอยู่แล้ว แต่ว่าครั้งเนี้ยหนูสู้เขาไม่ไหวจริงๆ
เฮ้ย ไม่ได้ดั่งใจทั้งพ่อทั้งลูก อุ๊ย ดูสิพวกเธอ พี่โตโน่เดินมาทางนี้ ฉันว่าเขาเป็นแก๊งหนุ่มที่หล่อที่สุดในโรงเรียนมัธยมซากุระแล้วล่ะ
พี่โตโน่คะ เดี๋ยวก่อนค่ะ
อ่ะว่าไงจ๊ะเปียโนมีอะไรหรือเปล่า
คือว่าเปียโน
พูดไปเลยสิเพื่อนเร็ว
คือเปียโนได้บัตรชมภาพยนตร์รอบพิเศษมา2 ใบค่ะก็เลย
มึนหัวจังสงสัยเมื่อคืนนอนน้อยแน่ๆเลย น้องครับระวังดีนะเนี่ยที่ไม่ทันได้ล้มลงไปน่ะขอบคุณนะคะพี่โตโน่ถ้าไม่ได้พี่น่ะหนูแย่แน่เลยเอนี่น้องข้าวหอมนี่คนที่เรียนเก่งๆคนที่เขาลือกันใช่ไหมใช่ค่ะดีใจจังที่พี่จำหนูได้ด้วย ทำไมนะทำไมยายเปียโนแผนตีสนิทลูกชายคุณหญิงกลองแก้วก็ยังทำไม่ได้
คุณแม่คะหนูพยายามแล้วค่ะที่จะชวนพี่เขาไปดูหนังแต่ว่าเพื่อนคนนั้น
อะไรนะแม่เด็กคนนี้อีกแล้วเหรอ
เฮ้ย ไม่เอาน่าคุณการวดี อย่าไปเข้มงวดกับลูกให้มากนักเลย
หยุดพูดเลยคุณสัญชัยคดีของคุณกับฉันยังไม่จบนะเรื่องที่คุณแอบคุยกับสาวๆในแชทน่ะ
ผมบอกคุณไปแล้วไงว่าไม่มีอะไร คุยกันเรื่องงาน
ได้อย่าให้ฉันรู้ก็แล้วกัน แหมท่านประธานบริษัททำไมทำหน้าแบบนี้ล่ะคะคงมีปัญหากับที่บ้านมาแน่ๆเลย
ก็ประจำละจ้ะหนูข้าวหอม นี่ฉันยังโชคดีนะ ที่มีหนูเป็นที่ปรึกษาเรื่องงาน
ไม่เป็นไรค่ะหนูยินดี
หนูนี่เก่งจริงๆ เป็นแค่เด็กมัธยมแท้ๆ น่าจะมาเป็นลูกสาวฉันนะ
แล้วถ้าหนูบอกว่าความจริงหนูเป็นลูกสาวของคุณคุณจะเชื่อไหมล่ะคะ นี่คุณสัญชัยมาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนนะเดี๋ยวเนี้ยกลับบ้านดึกดื่นคุณไปไหนกันแน่
ผมจะไปไหน ผมก็ทำงานอยู่ทุกวัน คุณก็เห็นนี่
หน่อยคุณสัญชัยเดี๋ยวนี้คุณกล้าเดินหนีฉันเหรอ
พิมพาที่ผ่านมาเป็นความผิดของผมเอง ผมดีใจที่คุณกับลูกยังปลอดภัยนะ
อย่าโทษตัวเองเลยค่ะคุณสัญชัยเรื่องมันก็นานมาแล้ว
คุณพ่อรู้ไหมคะว่าแม่เก่งมากๆเลยค่ะตอนนี้แม่กำลังทำธุรกิจแฟรนไชส์
แย่แล้วนั่นรถการวดีนี่ เขารู้ได้ยังไง สงสัยเขาคงให้คนสะกดรอยตามพ่อมาแน่
หน่อยฉันว่าไว้อยู่แล้วว่ามันต้องมีอะไรในกอไผ่นางพิมพาอย่าบอกนะว่าเด็กนั่น
คุณแม่คะเด็กคนนี้ล่ะค่ะเพื่อนร่วมชั้นที่หนูบอก
เป็นแผนของแกใช่ไหมนางพิมพานี่ลูกแกรอดมาได้แถมยังมารังควานลูกสาวฉันอีก
พอได้แล้วนะการวดี
มันยังน้อยไปด้วยซ้ำถ้าเทียบกับที่คุณเคยคิดจะกำจัดฉันปล่อยนะคุณสัญชัยอย่ามาห้ามฉันฉันจะตบมัน
กลับไปคุยกันที่บ้าน
ทำเป็นปกป้องมันดีนักนะ
พอเถอะ พวกเขาไม่เอาเรื่องคุณก็ดีแค่ไหนแล้ว
แม่คะเขาร้ายตั้งขนาดนี้ทำไมแม่ไม่เอาเรื่องเขาหรือไม่แม่ก็ควรจะแก้แค้นนะคะ
ฟังนะลูกข้าวหอมใครทำอะไรไว้เขาก็ต้องได้รับผลนั้นในสักวันหนึ่ง
นี่ข้าวหอมจ๊ะวันเสาร์เนี้ยครบรอบแล้วนะที่พวกเราคบกันมาได้2 ปีน่ะเอ๊พูดแบบเนี้ยแสดงว่าพี่โตโน่มีเซอร์ไพรส์แน่ๆเลยใช่ไหมคะก็ใช่นะสิจ๊ะไปด้วยกันนะขอโทษนะคะพี่โตโน่แต่ว่าวันนั้นคุณแม่มีงานด่วนให้ข้าวหอมช่วยนะคะ อ่ะไม่เป็นไรจ้ะถ้าเป็นธุระของคุณแม่พี่เข้าใจสู้ๆนะคนเก่ง ไม่จริงทำไมถึงเป็นแบบนี้พวกผู้ถือหุ้นทยอยถอนหุ้นออกจากบริษัทกันหมด
คุณแม่ไม่เอาค่ะไม่เครียดนะคะเดี๋ยวจะเป็นไมเกรนอีก
เปียโนจะไม่ให้แม่เครียดได้ยังไงตอนนี้บริษัทเราจะล้มละลายอยู่แล้ว
การวดีทีเนี้ยคุณเห็นหรือยังล่ะว่าการที่คุณไปทำตัวหยิ่งยโสกับพวกเขามันเป็นยังไง
ก็แง่สิฉันเป็นถึงลูกชาติลูกตระกูลไม่ใช่คนจนชั้นต่ำเหมือนนางพิมพาของคุณ
ขอโทษนะคะท่านประธานแต่หุ้นส่วนที่นัดเอาไว้เดินทางมาถึงแล้วค่ะ
ให้เขาเข้ามา
เปียโนสวรรค์มาโปรดให้แท้ลูกบริษัทเราได้หุ้นส่วนใหม่แล้ว สวัสดีค่ะคุณการวดีไม่สิเราต้องนับญาติกันแล้วคุณน่ะมีศักดิ์เป็นแม่เลี้ยงของฉันไม่จริงนางเด็กนี่แกเข้ามาในบริษัทฉันได้ยังไง นางพิมพาก็ด้วยรปภ.เอามันออกไป แหมเสียใจด้วยนะคะแต่คงไม่ได้หรอกรปภ.น่ะคงไม่กล้าโยนหุ้นส่วนของบริษัทออกไปหรอกฟังนะคะคุณการวดีคุณแม่พิมพาของฉันเนี่ยซื้อหุ้นส่วนบริษัทนี้เอาไว้ตั้งเกือบครึ่ง น้ำหน้าอย่างพวกแกเนี่ยนะจะมีปัญญาไม่จริงต่อให้อมพระมาพูดฉันก็ไม่เชื่อ
คุณการวดีคะที่ผ่านมาฉันเป็นแม่ค้าก็จริงแต่ตอนนี้ฉันเป็นเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์ร้านทุกอย่าง20 บาททั่วประเทศแล้วทำไมฉันจะซื้อหุ้นส่วนของบริษัทคุณไม่ได้ล่ะคะ
อะไรนะฉันชื่อเดียตั้งแต่จำความได้ก็เติบโตมาในบ้านเด็กกำพร้าและคนที่ฉันสนิทที่สุดในนี้ก็คงจะเป็นเด็กผู้ชายที่ยืนข้างๆฉันนั่นก็คือท็อป โหเดี๋ยวนี้น่ะเธอวิ่งเร็วขึ้นนะเดีย ก็แง่ล่ะฉันไม่อยากให้นายตามฉันทันนี่ท็อป เอ้าเจ้าพวกนี้นี่วิ่งกันไม่ระวังเลยอยู่ๆก็มาขัดขาเดียได้ยังไง อย่าไปยุ่งกับพวกเขาเลยท็อปเดี๋ยวจะมีปัญหาเปล่าๆฉันไม่เป็นอะไร โหคืนนี้ดาวสวยจังนะนายว่าไหมท็อปนี่คงเป็นคืนสุดท้ายที่เราได้ดูดาวด้วยกันแล้วล่ะพรุ่งนี้เธอก็ต้องไปแล้วนี่เอ๊ะนายรู้ด้วยเหรอ
เดียจ้าเป็นบุญของหนูแล้วนะคุณคนนี้เขาจะมารับหนูไปอยู่ด้วย
ค่ะขอบคุณนะคะที่รับอุปการะเด็กกำพร้าอย่างหนู
เอาล่ะทุกคนจ้ายินดีกับเพื่อนหน่อยแล้วกันนะยังไงทุกคนน่ะก็ต้องมีโอกาสแบบนี้แน่ๆดีใจด้วยนะเดียน่าอิจฉาจังใช่ใช่น่าอิจฉา
เอาล่ะหนูเดียต่อไปเนี้ยไปอยู่กับฉัน ฉันก็เป็นเหมือนแม่ของหนูนะฉันน่ะจะเป็นคนส่งเสียให้หนูเรียนเอง
เป็นบุญของเด็กค่ะฉันฝากด้วยนะคะ
ฉันน่ะได้มีครอบครัวใหม่ บ้านใหม่ ทุกคนที่บ้านเด็กกำพร้าคงกำลังคิดว่าฉันมีความสุข แต่ความจริงแล้วมันไม่เลย
นี่นางเดียกับข้าวแบบเนี้ยฉันกินไม่ได้หรอกนะทำมาได้ยังไงเนี่ย
เจน แต่ว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรนะ อย่ากินทิ้งกินขว้างแบบนี้สิ เจน
ฮะฉันเดาว่าแกคงจะลืมตัว คิดว่าตัวเองน่ะเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่อีกคนใช่ไหมน่าสมเพช
อ้าวเจน เอะอะอะไรกันเนี่ยลูก
ก็นางเดียมันมาต่อปากต่อคำกับหนูค่ะคุณแม่
มันจะมากไปแล้วนะทำอย่างนี้กับลูกฉันได้ยังไง
น้อยนางเดีย แกคิดว่าฉันรับเลี้ยงแกมาเป็นลูกเหรอ ฉันเอามาเป็นคนใช้ลูกฉันต่างหาก จำใส่หัวแกไว้ ยังมามองหน้าอีก ลูกสาวฉันสั่งให้ทำอะไร แกก็ไปทำสิ
อ๋อแล้วก็จำเอาไว้ว่านี่บ้านฉัน แกเป็นแค่เด็กกำพร้า ฉันให้กินให้อยู่ก็ดีแค่ไหนแล้ว
ฉันบอกแล้วไงนางเดียว่าอย่าขัดใจฉัน เป็นยังไงล่ะ เอ้าเร็วๆสิ รีบหิ้วกระเป๋ามา ถ้าฉันเข้าเรียนสาย ฉันจะโทษแก
ใจเย็นสิเจน มันหนักนะ ฉันถึงได้เดินช้า
หุบปากนะ ที่แกได้มาเรียนโรงเรียนดีๆแบบเนี้ย ไม่ใช่เพราะว่ามาเป็นคนใช้ฉันเหรอ
ฉันไม่ได้มีทางเลือกอะไรมากมาย ชีวิตของฉันก็ได้แค่นี้แหละ เดีย ฉันถามจริงนะ ทำไมยอมให้ยายนั่นเขาโขกสับเธออยู่ได้ แล้วเธอจะให้ฉันทำยังไง ฉันเป็นแค่เด็กกำพร้า ถ้าฉันไม่ทนอยู่ที่นั่น ฉันก็จะไม่มีบ้านอยู่ ไม่มีข้าวกิน ไม่ได้เรียนหนังสือ ตอนเนี้ยฉันรู้ตัวดีว่าฉันไม่ใช่นกที่ปีกแข็งแรงพอ
ว้าว ไอ้นุ่นก็อยากได้ ไอ้นี่ก็อยากได้ เอาไงดีอ่ะ ขอเงินพ่อแม่คงไม่ยอมซื้อให้หมดนี่แน่ เฮ้ยจริงสิ ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้ว เราจะมีนางเดียเอาไว้แค่จิกหัวใช้ก็คงไม่สนุก ต้องมีเอาไว้รองมือรองเท้าด้วย <laughs> ฉันจำได้ว่าไม่กี่วันก่อน คุณแม่ออกงานนี่นา ต้องเก็บพวกเครื่องประดับไว้ในลิ้นชักเครื่องแป้งแน่ๆ <laughs> โชคเข้าข้างฉันชะมัด อยู่ในนี้จริงด้วยแฮะตั้ง3ชุด แบบเนี้ยฉันซื้อของแบรนด์เนมได้สบายเลย
คุณพ่อคุณแม่คะ หนูไม่ได้เอาไป คุณพ่อคุณแม่เชื่อหนูเถอะค่ะ ทำไมคุณพ่อคุณแม่ไม่สงสัยเจนบ้าง นี่ลูกสาวฉันเขาไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก มีแต่เด็กกำพร้าแบบแกนี่แหละที่จะมีนิสัยแบบนี้
เอาลูกเขามาเลี้ยง เอาเมี่ยงเขามาอม ผมว่าแล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ เลี้ยงเสียเข้าสุก
แต่คุณพ่อคุณแม่ก็เห็นไม่ใช่หรอคะว่าที่ห้องนอนหนูไม่ได้มีพวกเครื่องประดับอะไรนั่นเลยฮะก็แกเอาไปขายกินแล้วมันจะมีได้ยังไงล่ะได้โปรดเถอะค่ะ ออกไปนะต่อไปเนี้ยฉันจะไม่รับเลี้ยงลูกเสือลูกตะเข้แบบแกอีกแล้ว
ไปให้พ้นหน้าฉันก่อนที่ฉันจะโมโหแล้วไปแจ้งตำรวจ
คุณพ่อคุณแม่คะฉันไม่ใช่แม่แกอย่ามาเรียกแบบนี้อีกไปซะ
ก็ไม่ได้กะว่าจะให้โดนโทษรุนแรงขนาดโดนไล่ออกจากบ้านสักหน่อย แต่เป็นแบบเนี้ยก็ช่วยไม่ได้แฮะ
เฮ้ยฝนตกแต่เช้ามืดเลยนี่ถ้าท็อปมาทำงานเนี่ยต้องวานให้ถูพื้นหน้าร้านสักหน่อย <laughs> อะไรกันเนี่ยใครมาร้องห่มร้องไห้แถวนี้หรือว่าฉันจะเจอดี <laughs> อ้าวคนนี่นาใจหายใจคว่ำหมดยายหนูคนนี้นี่ ดูสิเปียกหมดแล้วเป็นอะไรไปคุยกันในร้านดีกว่า อ้าวท็อปมาแล้วเหรอ เอ๊ะทั้งๆที่ผมยังไม่เข้างานทำไมวันนี้ร้านมันดูสะอาดเรียบร้อยผิดปกติล่ะครับก็นั่นไงคำตอบหนูเดียยกความดีความชอบให้เขาเลยเอ๊ะหน้าคุ้นๆจังอย่าบอกนะว่าเป็นนายน่ะท็อปเฮ้ยนี่เธอเหรอเดียไม่น่าเชื่อเลยไม่ได้เจอตั้งนานอ้าวดีเลยรู้จักกันเหรอเนี่ยต่อไปเนี้ยฉันจะให้หนูเดียพักอยู่กับฉัน เมื่อคืนฉันคิดอย่างเอาเป็นเอาตายว่าฉันโชคร้ายมากแต่มาตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าตัวเองโชคดีที่ได้หลุดออกมาจากบ้านหลังนั้น ชีวิตหลังจากเจออุปสรรคมักจะดีขึ้นเสมอเหมือนกับฟ้าหลังฝนนั่นเอง ถ้าคลิปนี้โดนใจ FC ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยส่วน FC ใหม่ถ้าพอมีเวลาไปดูคลิปที่เหลือได้และถ้าชอบเนี่ยต้องไม่พลาดการ Subscribe กับกระดิ่งช่องนะคะเจอกันอีกทีในคลิปหน้าเลยบ๊ายบาย